สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นางฟ้าปะเนี่ย
ใช่รู้ได้ไงอ่ะ
เธออยู่ชั้นไหนเนี่ยทำไมตกลงมาแล้วสวยมาก
ชั้นเจ็ด
ชั้นเจ็ดโอ้โหยิ้มมาทีไรใจเราละลายเลย
พูดมากี่ห้องแล้วแบบนี้สวัสดีนะคะ
คนแรกเนี่ยคนแรกเธอชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเลมอนครับ
โอ้โหทำไมแบบ เลมอนปกติมันเปรี้ยวใช่ไหม เราเห็นเธอเราแบบหวานมาก
หวานเจี๊ยบแล้ว
ใช่เจี๊ยบเลย มีมีมีหวานใจเลยยัง
หึ
มีมีหวานใจเลยยัง
ไม่มีครับ
มีมีอะไรมีหวานเย็น
ไม่มีอะไรเลย
เขินเนี่ยก็เขินนะทุกคน ติดตามไปก่อนติดตามไปก่อน
อุ๊ยแม่แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่ออาโน
อ๋ออโน
ใช่เรียกที่รักก็ได้ถ้าไม่ถนัดเรียกอาโน
เราอายุเท่าไหร่คะ
อุ้ย
อะไร
เขินเขิน อายุสิบเก้าเธออายุเท่าไหร่
จริงเหรอ
ใช่
เราอายุยี่สิบห้าแล้ว
ยี่สิบห้า หน้าเหมือนสิบหกเลยอ่ะ ไปทำอะไรมาทำไมวันนี้น่ารักจัง
น่ารักทุกวัน
อ๋อ
กำ
เธอเป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคน ให้ทายดีกว่า
เว่าอีสานได้บอก
ไม่ได้ครับ
คนพัทยากรุงเทพ
ไม่ไม่ใช่
คนใต้
ใช่
คนใต้เหรอ
ได้แล้ว
แหล่งใต้ให้ฟังได้ไหม
ไม่ได้
ตำหมักหุงเธอเคยกินตำหมักหุงไหม
ตำบักหุ่งคือส้มตำปะ
โอ้รู้ซะด้วยโอ้โห
เดาเดา
เก่งแท้วะ
อ๋อ แบบชีวิตประจำวัน
ใช่แบบ ตื่นนอนมากินข้าวกับอะไรอะไรประมาณนี้ไง
อ๋อ
ตำหมักหุงเธอเคยกินตำหมักหุงไหม
ตำบักหุ่งคือส้มตำปะ
โอ้รู้ซะด้วยโอ้โห
เดาเดา
เก่งแท้วะ
อย่างเงี้ย
เก่งมากปกติเธอชอบกินอะไร
ชอบกินส้มตำ
แอะแอะโกหกโกหก
ก็กินตำซั่ว
อ๋อกินตำซั่วกินเผ็ดไหม
กินไม่เผ็ดครับ
โอ้ยเราก็หวานๆนะกินเราได้เราไม่เผ็ด
เราเพิ่งไลฟ์วันนี้วันแรกจริงเหรอ
จริง
คือแบบลองไลฟ์ครั้งแรกเนี่ยเหรอคะ
ใช่เราเหงาไง อกหัก
ลองแล้ว
อกหักก็เลยมาไลฟ์สดไงอืมจะหาหวานใจไง
โอ้ โอ้ คนบอกอยู่ต่างประเทศเธอปั่นเราเหรอ
เธอมาช่วยเราหน่อยสิ
เธอปั่นเราแหละ เธออยู่ไหนอ่ะ
เธออยากรู้ไหม
อยากรู้
หันซ้าย
ทำไมของเขา
หันซ้ายหันขวา
ทำไมอ่ะ
แล้วส่องดูหัวใจเธอเราอยู่นั่นแหละ
อะไรอ่ะ อะไรครับเนี่ย
อะไรนะ
อะไรครับเนี่ย
เอาเธออยากรู้ว่าเราอยู่ไหนก็ส่องดูใจตัวเองสิ
นึกว่านึกว่าถ้าอยากรู้ต้องไปดูซะอีก
ไม่เราตอนนี้เราซ่อนอยู่ในหัวใจเธอไง
จริงเหรอเธออึดอัดปะ
ไม่อึดอัดเราชอบ
พี่แอลสวัสดีครับ
น่ารักขนาดนี้ทำไมมีมีคนมาจีบเยอะไหม
ไม่ค่อยค่ะ
ถ้าเราจะจีบนี้ จะติดไหมเนี่ย คิวที่เท่าไหร่
ลองดู ฮะ
คิวที่เท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่มีบัตรคิวค่ะ
ไม่มีบัตรคิว
เอาเธอปั่นเรามีคนบอก
กิ๊บผม เราไม่ได้ปั่นอันนี้พูดจริงจากหมากหัวใจหัวใจเรามีสี่ห้อง
ไม่เธออยู่ไหน
ยกให้เธอเลย นะ เราอยู่นอร์เวย์เราอยู่นอร์เวย์
เห็นไหมล่ะ
ย้ายก็มาอยู่กับเราไหมล่ะ
หลุดได้เลยเหรอคะ
ได้
ไม่ไม่ดีมั้งผิดบ้ามันบัตรสีบัตรเถลิงผิดผี
คืออะไรอ่ะ
เอ้า เธออยู่นู่นตั้งแต่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ก็คือแบบ ต้องแต่งก่อน ต้องแต่งก่อนใช่ไหม
ใช่
อ๋อ สินสอดเท่าไหร่เนี่ยถามแม่ได้ไหมแม่อยู่บ้านไหม
เราอยู่คนเดียวอ่ะเราอยู่คอนโด
อ๋อ สินสอด สินสอดแพงไหมอ่ะ
อาจจะสักสามสิบล้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอา จ่ายให้ได้สามสิบล้าน จ่ายเป็นเงินกีบนะ
เนี่ยโห
ดีทุกคนมื้อนี้หนูสิพาทุกคนไปนั่งเฮือใหญ่นำกันเนาะเฮือลำนี้นี่แหละมาแต่เดนมาร์กตื่นเช้าๆหน้าก็ยังบ่ทันได้ล้างเนาะก็ยังบ่ได้กินย้านบ่ทันเฮือเอ้ยเลยมาเช็คอินนี่เฮาก็เอาตั๋วที่เฮาซื้ออยู่อินเทอร์เน็ตมาสแกนเนาะแล้วเฮาก็สิได้บัตรมานี่เองเนาะทุกคนและเฮาก็ไปสแกนผ่านตู้เนาะอันนี้คือบ่มีพนักงานมาเฮ็ดเวียกเลยเนาะเฮามี
เข้า คิดว่าตัวเองสิมาถึงทุกคน อันนี้อนุบ่เคยนั่งเรือมาก่อนเนาะพาลองหาข้อมูลแล้วก็มาด้วยตัวเองเบิ่งเนาะถือว่ากะบ่ได้ยากและก็บ่ได้ง่ายเนาะทุกคนเออ
บรรยากาศก็เงียบๆเหงาๆ อากาศตอนเช้ายังบ่มีไผทันตื่น <laughs> แม่ก็เบิ่งโทรศัพท์อยู่อื้อก็ดีใจแฮงตอนนี้เฮือก็มาเทียบฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาสินั่งจากสตาวังเงียไปแบเกนเนาะเฮือลำนี้มาแต่เดนมาร์กเนาะทุกคนครั้งทำอิฐเลยเฮาย่างเข้ามาในเฮือแล้วทุกคน
คือใหญ่แท้ ใหญ่แท้ อันนี้คือเอาห้องนะทุกคน ดูนะดู
ความรู้สึกคือตื่นเต้นแฮงนะตั้งแต่เกิดมาหนูบ่เคยขึ้นเรือลำใหญ่ขนาดนี้ทุกคนเรือลำนี้มีประมาณสิบชั้นเนาะทุกคนเดี๋ยวโนสิมารีวิวอยู่ภายในเรือก็สิมีหมดทุกอย่างเนาะมีช็อปมีบาร์ร้านอาหารโรงแรมอนุลงสิใส่ลิฟต์เบิ่งเนาะว่าสิขึ้นเป็นบ่ทุกคน
เดี๋ยว ชั้นที่สิบ ค่าอย่างไหนชั้นที่สิบเนี่ย วันนี้คือเขาอยู่ชั้นที่แปด มันสิออกทางนี้เสื้อเขารถเนี่ยเบิ่งเนี่ยเขาเสียนเขาฮู้ ออกทางนั้นเห็นบ่
จักสิพาแม่ไปซะ
ชั้นที่สิบนี้สิเป็นโซนโรงแรมเนาะแต่เราบ่ได้มานอนโรงแรมเราลงไปดีกว่าทุกคนมามั่วซั่วเว้ยอุ้ย
ส่วนโต
ส่วนโตลูกมันต้องจอง
อันนี้ วี ไอพี
วี ไอพี
โรงแรมอันนี้เป็นโรงแรม
เอออันนี้โรงแรม
ลูกเจ็ด
อยู่ชั้นเจ็ด
ลงไปชั้นเจ็ด
เอาเนาะทุกคนบัดนี้เราก็นั่งลิฟต์ลงไปชั้นที่เจ็ดเนาะไปเบิ่งกันว่าชั้นที่เจ็ดสิมีหยังแน่เนาะเอออาโนก็ขึ้นเทื่อทำอิฐเลยขึ้นเฮือบ่ฮู้หยังเลยเนาะเออเราก็ลองซอกเบิ่งนี้ก็สิมีฮ้านผับฮ้านบาร์ฮ้านกับข้าวก็สิอยู่ชั้นที่เจ็ดนี่หมดเนาะทุกคนโซนนั่งเล่นอีหยังก็สิอยู่นี่หมดโรงอาหารก็อยู่นี่หมดเนาะทุกคนแต่ว่าเราบ่สนใจหยังตอนนี้ตอนเช้าเราต้องการนอนพักผ่อนก่อนเนาะ
เอา
ก็เป็น
เช้าแฮงเนาะทุกคนเจ็ดโมงตอนเช้าเนี่ยแม่ก็เออเก็บนู่นเก็บนี่แล้วก็เออขอนอนพักผ่อนจักหน่อยก่อนเนาะเพราะว่าเดินทางมันเมื่อยทุกคนเออแม่ก็นอนเนาะทุกคนไปใส่มาใส่แบบฟ้าวอะนะบ่ได้นอนเนาะมันเมื่อยทุกคนเออก็นอนพักผ่อนสามชั่วโมงผ่านไปตอนนี้ก็ตอนสวยแล้วนี่วิวบรรยากาศข้างนอกทุกคนงามแฮงแต่แม่บ่สนใจเอาเลขเนาะทุกคนอาโนก็นอนตื่นแล้วเฮาก็มากินข้าวเนาะทุกคนนี่อาโนก็ซื้อแซนด์วิชมาสองเปี้ยงเนาะก็กัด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 กินให้มันอิ่มแล้วเฮาก็มาเบิ่งวิวบรรยากาศอยู่ทางนอกเนาะบอกเลยว่างามแฮงทุกคนโอ้ยวิวบักงามนี่น่ะก็นี่เป็นประสบการณ์ในการนั่งเรือครั้งทำอิฐเนาะก็ถือว่าภูมิใจแฮงได้เห็นเฮือนซานบ้านซ่องปกอยู่ภูอยู่ผาแบบซี้โอ้ยเฮือแล่นผ่านจังซี่วิวนี่
เดินทาง ฝัน
คุ้มสุดคุ้มเลยทุกคนเออ นี่ป๊อดงามแฮงบินนกบินผ่านนี่ป๊อดทุกคน
อากาศข้างนอกมื้อนี้อยากหนาวหน่อยนึงเนาะทุกคนฝนตกตลอดมื้อเลยแบบท้องฟ้าก็อยากมืดครึ้มเนาะนี่ก็ฝนอ้อยเนี่ยอนุก็ถ่ายวิวบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งป๊อดงามแฮงอันนี้ก็คือเป็นวิวของเมืองไบเกนเนาะทุกคนเฮาใครสิเข้าเทียบฝั่งแล้วใกล้สิฮอดท่าเรือแล้วทุกคนนี่ก็สิเป็นเรือส่งสินค้านั่นเองเนาะอันนี้ก็อนุก็บ่เคยเห็นจักเทื่อก็ได้เห็นเนาะอู้มากับแม่สองคนเฮาสิไปเที่ยวเมืองไบเกนนำกันเนาะถ้าติดตามคลิปต่อไปเดี๋ยวเนาะสิพาเที่ยวเมืองไบเกนเนาะเออ
เฮ็ดได้หยังนี่
ฮะ
ถ่ายรูปตั้งแต่เมื่อคืนยังบ่ทันแล้วบ่
ยังจุดแบบสิหมดละ
เรือจะเทียบฝั่งเนาะเออ
มา มาฮอดเบอร์เคนเบิ่งเบิ่งเพิ่นสิเอาเข้าฮะ
อันนี้คือ
เด้เด้เด้เพิ่นเนี่ยเพิ่นอวยไปอวยไปคนท่าดึงอยู่นี่นี่คนท่าดึง
นายสร้างอยู่เทิงพี่บ่
อ๋อเด็กเขาเจ้าท่าอยู่ข้าง
อ๋อใช่
เด็กละเพิ่นสิเอาเข้าตัวนั้นลูกเพิ่นสิเก่งแท้
อันนี้
อืม ตัวนั้นละเขาสิออก
เพื่อจะเอาเข้าออกประตูเราไปเช็คอินเนี่ยเราก็สิลงนี้ อันนี้ก็คือเป็นอ่าสถานีเฮือ
เกรกเบเกนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เบิ่งกันว่าเมืองซิงามเท่าไหร่
บาดนี้เนาะอนุกับแม่กับฟ้าวลากระเป๋าออกจากเหือแล้วเฮาก็บ่ฮู้ว่าทางสิไปทางใดเนาะก็ติดตามแม่ตู้พอตู้เพิ่นไปนี่แม่ก็ยิ้มโอ้ยดีใจเด็บแม่มาเที่ยวเที่ยวทำอิฐเลยนะเพิ่นดีใจแฮงกะนี่เหือใหญ่ที่เฮานั่งมา อากาศข้างนอกกับฝนตกทุกคน
ซุ่มเนาะทุกคนกาวิวบรรยากาศวันนี้บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะแต่ว่าตอนนี้คือฝนตกถ้าใส่เสื้อกันฝนคือเปียกนะทุกคน มันตกหมดมือเมืองอันนี้นะมันบ่มีแบบเซาดอก ตอนนี้เขาก็จองโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยเนาะกำลังเอาเครื่องไปเก็บหิวข้าวแล้วบ่ เออ
แต่ว่าเห็นอยู่ข้างหน้า คนหลายหลาย
เออ อยากกินแฮงบ่
เลยน้ำสิเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ นี่หยังบ่ โอ้ยมีที่ ตอนนี้เนาะทุกคนหาโนสิพาทุกคนไปเบิ่งอาหารทะเลอยู่ในเมืองแบเกนนี่เนาะเอออันนี้ก็สิเป็นท่าเรือก็เขาจะขายอาหารทะเลนี่โอ้มีซูชินะแม่ ปลาจากปลาสดๆแล้วก็มาเฮ็ด มาพี่อยากเห็นเป็นตัวยังไงนะ นี่เห็นบอกกุ้ง เนี่ยปู
ตัวเป็นๆเลย
เบิ่งน้องคนเบิ่งนั่งเบิ่งเลย
โอ้ยล่ะเอ้ย
น้องว่าอยากกินจักโตเด้ โอ้ตัวบักใหญ่ ปูแล้วทุกคนเห็นบอกตัวใหญ่ใหญ่ว่า ตัวนี้ก็ประมาณสักกิโล เจ้า
ประมาณโลปลาย
ฮะ
โลปลายลูก
ปูตัวบักใหญ่ตัวโลป่ายตัวห้าโลคุณนี่
แม่นะ
สี่ห้าโลหมดเลย
โอ้โหประมาณสองโล
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเอิ้นเนี่ย
อันนี้ lobster
lobster เออ มาปู กินได้ตัวบ่
โอ้
ปูแล้วก็อ่า lobster นะทุกคนก็คือสดๆอย่างนี้เห็นบ่
อยู่ภายในห้างเนาะก็สิมีอาหารทะเลสดๆขายเลยนะทุกคนนี่กินอยู่นี่ก็ได้เอากลับบ้านก็ได้คือกันเนาะทุกคนเนื้อปลาตอนนี้โอ้ยอยากกินแฮงมาซอยจุกินนะโอ้ยคักๆเลยนี่
ตลาดแห่งนี้นะทุกคนเปิดมาได้เป็นร้อยกว่าปีแล้วนะทุกคนอาโนมาช่วงตอนนั้นเนาะก็ยังบ่ได้ปรับปรุงเท่าตอนนี้คือปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะทุกคน
เมืองเบเกนเนี่ยโนเคยมาเที่ยวเทื่อนึงแล้วเนาะอันนี้เป็นเทื่อที่สองอ่ะโนพาแม่มาเที่ยวเนาะแม่บ่เคยมาแม่เพิ่นอยากมากินอาหารทะเลทุกคนนะโนก็เลยว่าจัดไปโอ้ยเพิ่นสั่งอันตัวเป็นลูกกันมานี่ เดี๋ยวเมนูที่เราสั่งมาก็มีแซลมอน มีหอย เออนี่หอยสดๆว่าซั่นเพิ่นสิกินกับแจ่วซีฟู้ดแต่เพิ่นบ่ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาร้านมีแต่บาสบีเนาะเพิ่นก็เลยกินกับบาสบีกับบักนาวนะทุกคนเลมอนเนาะเอออโนสั่งอัน
อยู่ใน
lobster กับอ่าสลัดเนาะทุกคนเออเน็ตหวนเองเนาะทุกคนเฮามาซิมกันว่าสิแซ่บบ่ทุกคนอนุก็บ่เคยลองจักเทื่อนี่ปาดซิมเบิ่ง แซ่บอยู่ เค็มน่ะ
เออ
สลัดเนาะ มาใส่ยังกินสลัดอยู่
อาหารฝรั่งอาหาร
คือกินอันแปลก
ฮะ
อันนี้คือตัว
หอยเม่น
หอยเม่น
เพิ่นว่าอันนี้มันมันเป็นแนวเดียวกันแต่ว่าอันนี้ใหญ่อันนี้น้อยแต่ว่าอันนี้จะหวานกว่า
เอา
ลองดีเบาเด้อ
ลองชิมบ้าง รสชาติเป็นยังไง
แต่มันยังบ่ได้รสชาติบ่ได้มันจืดๆแบบ
จืดๆมันคือเนื้ออย่าง
หอยเม่น
บ๊อบนี่นะ ลองกินตัวนี้
ไอ้เบิ่งมันจะเป็นจังได อืมอันนี้แซ่บ มาก
ครับผม
อันนี้แซ่บหวาน
เอากินกิน เอาถ้าที่ตามคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวโนสิพาทุกคนพาไปเที่ยวชมเมืองไบเกนน้ำกันเนาะตอนนี้ก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาชมพบกันในคลิปใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย